พบกับพระเอกน้องเอสเด็กราบครับและศิลปินฝ่ายหญิงน้องญี่ปุ่นกมลชนกเพชรอุทัยครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสอง สวัสดีครับ
เสียงปรบมือคือกำลังใจครับพบกับพระเอกที่ชอบตกเป็นข่าวครับพี่น้อง
ได้มาพบเธอ จึงรู้ว่าเจอคำตอบ
เปิดใจ ได้เลยว่าชอบตั้งแต่วันแรกพบกัน
เคยอยู่คนเดียว ขับเที่ยวชีวิตสู้งาน
คำถามคำเพื่อใครกันวันนี้สวรรค์ ให้เธอเจอ
ดังคนคุ้นเคยใช่เลยที่ใจเฝ้าคอย
เธอ เป็นเหมือนแสงหิ่งห้อย ส่องใจ ที่โดนละเลย
ให้มองเห็นทางเดินห่างความเหงาคุ้นเคย
ทางใจที่ใคร ผ่านเลยจะลงเอยเพราะเธอ
สวย
มารัก
เติมความสุขลงในช่องว่าง
ห้องใจอ้างว้าง
ทำไม
อยากมีผู้มาช่วยตาม
มีเธอ เคียงคู่ แม้ดูทีวีเครื่องเดิม
ไม่ต้องปรับแสงเงาเพิ่ม ก็เติมสุขได้
น่ารักป่ะ
เสมอ น่ารักจริงเปล่า
เมื่อใจคนเจอ เธอคงไม่ทำให้รอ
หากเป็นรักจริงแล้วก็ ทั้งใจ จะเท ให้เธอ
คนที่รอคอย คงไม่หลุดรอยเมื่อเจอ
ใจรักรอช่างคือเธอ
ทำไม
จะสนา รักมา ซ่อมแซม
น้องถามแม่แม่ก่อน มองไกลๆเหมือนเลขสิบไหม
แหม ปากไม่ดีซะแล้วเดี๋ยวไม่รักเลย
เอา เอาพี่เลขหนึ่งพี่เลขศูนย์ไง ไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้
ไปได้เปล่า
ไปได้ ไปแต่ดูหุ่นก่อนก็ได้โย
ไม่ต้องมองเลย
ได้ได้ได้
ที่ตัวเองไม่โกนหนวดยังไม่พูดเลย
เออ ความ ลงในช่องว่าง
ใจอ้างว่า
บอยปกรณ์
อยากมีผู้มาช่วยเติม
มีเธอเคียงคู่ แม้ดูทีวีเครื่องเดิม
ไม่ต้องปรับแสงเงาเพิ่ม ก็เติมสุขได้เสมอ
เมื่อใจคน เจอ เธอคงไม่ทำให้รอ
หากเป็น รักจริงแล้วก็ ทางใจ
โอ้ไม่มิด
จะเท ให้เธอ อบอุ่นหน้าไป
ให้มองเห็นทาง เดินห่างความเหงา เมื่อเจอ
ใจเรา รอช่างคือเธอ จะสนาจะสนา รักมาซ้ำแสน ยังไม่รัก
เอ่ออะไรเดี๋ยว
พี่ทวน
โอ๊ย